ถึงตามคุณเลือกแล้ว
และนี่ก็คือ3ตัวโคตรแก้เรียวมะมันไม่ใช่แก้หรอกเรียวมะมันแพ้ทุกตัวแล้วตัวเองก็ยังจะดานทุลังนะฮะจะดาบเรียวมะแต่เอาเด็กซ์ตร้าไปก่อนแล้วกัน เออ เอ็นตัว วิวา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  เอรันดอร์เอรันดอร์ฟลอเรนติโนฟลอเรนติโน นั่นแหละกูรอเวลานี้เลย <laughs> เราจะโดนดักก่อนเนี่ยแหละ
人の世は。
อันนี้คือปัญหา โอ้โห double triple โอ้ทั้งเอรันดอร์ เอาตายไหมอ่ะเรียบร้อย <laughs> ทำไมตอนกูอัดคลิปก็ต้องเจอแต่พวกเอรันดอร์ฟอร์เรนเลยวะ ไปฮะให้ทีมแบก ผมต้องเริ่มเลสว่ะ ผมจะต้องไปช่วยบนนะ
戻る流れ
ยังไงก็แบบปิด damage ฟอร์เรนไม่ค่อยไหวนะผมเลือกที่จะฟาร์มเลสดีกว่า
人の世は。
วีล่าเห็นแล้วโอ้โหมากับแบทแมน
雪の地、月の光、
เฮ้ย passive เด้งสักทีสิ
そして黒い血は母との最後の思い出だ。
492โอ้โหโอ้โห กูไปแล้วกูไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยซิเนสเทรียกู หายไปกับกีบเมฆ <laughs> เฮ้ยใจเย็นเพื่อนเพื่อนค่อยๆพูดค่อยๆช้า บูกูโดนมาแล้วยังอยู่ยังอยู่ยังมีเขาโครงอยู่
濡れる刃に君眠る。
ขอบคุณที่ช่วยฟาร์มครับ โอ้โหซินกูโดนดัก <laughs> ตึงโบ๊ะตาย ได้ปะลาวิล เดี๋ยวก็ใจ อ่ะน่ะเนี่ยอ๋อโคตรเกลียดเลยลาวิล คำแนะนำก็คือถ้า มีคน draft ลาวิลมาก็อย่านะฮะเฮ้ยมันเห็นได้ไงวะ โอ้โหไม่ได้วะ4ตัว อ้าวไม่ค่อยสวยโอ้โหโอ้โหลำ8ลำ10คุ้มไหมวะ ส่งดูไม่คุ้มว่ะ <laughs> เฮ้ยทีมมันตึงจัด แล้วตะกี้โอ้โหมันกด2ทันตอนที่ผมกด ไอ้ skill 2ด้วยนะ ทีมกูตายไม่พักเลย น่าจะได้ เก
とはない
มยาวเนื้อ
不倶戴天の敵だ。
โอ้ลาวิวตัง1,600ละ แล้วตะกี้ลาวิวมันเห็นผมได้ไงผมอยู่ในหญ้านะมันยิงเฉยเลย
行く者は核のごとし。
มันยังคงเป็นปริศนาที่ยังคาใจแล้วซินเดี๋ยวมึงก็ตายหรอกเพื่อนเฮ้ย
Lane tower is under attack.
เฮ้ยไม่ไหวเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเอรันดอร์มันวิบวับนะ
Our Slayer Lane tower is under attack.
ใจเย็น ค่อยๆ เล่น ผมต้องใช้เจ้าเซตนี้แล้วอะ เซตลดคูลดาวน์ เออ ไปโลกลอย จะไปจะสักทีอะไร จะไปเฮ้ย เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะหนุ่ม ซัมโบมาหน่อยเพื่อน เออไม่มีใครกล้าเล่นกูก็ไม่เล่นกันนะ จะติดคือ
Our middle lane tower is under attack.
ผมกลัวโดนดักนี่แหละปัญหาใหญ่เลย
朝露よ、濡れる刃に君眠る。
2-1ลาวิวตัง2-4แล้วเราฆ่ามันไม่ได้ไง ผมได้อยู่แต่ในป่านะเดี๋ยวแบทก็อยู่อะแถวเนี้ยแหละ
Our middle lane tower is under attack.
ผมได้ กิน ผมได้กินอะไร <laughs> นั่นไง
Our Dragon Lane tower is under attack.
อย่างจัง อย่างจังโอ้มันเอากูตาย
雪の地、月の光。
โอ้ เออแต่ไม่ได้ตังค์ว่ะ เทพจึงรวยเรา
Excellent!
เด็กตากูขอตังค์หน่อย
กลับไปกันบ้าน
โอ้โหแล้วกลางกูแตก
Our middle lane tower is under attack.
อีกโอเมดกู ทำอะไรอ่ะ
Our Slayer Lane tower is under attack.
เบิ้ลดิ สองรอบละเด็กตามึง อุ้ยแบท
さすらいて
ผมต้องถอยวะฟอเรน
人の世は。
ติโนฟอเรนติโน โหขอบคุณครับ กูไปแล้ว เฮ้ยเบิ้ลได้นะสู จะไปฮะ
白鷺も
โอ้ผมขอโทษ
剣のために生き、是非は問わぬ。
ทีมกูตายไม่พักเลย ตัวคุกวงไฟก็มีแค่เด็กสตราตัวเดียวนะคงสู้ไม่ไหววะ อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างสวยครับแต่ตะกี้ทำไมไม่ได้คิว ตอนนี้ผมต้องหาตังค์จากการคิวด้วยนะไม่ใช่จาก creep lane จาก ฆ่ากูให้มันตายไปซะ ใครเห็นก็ว่าตาย <laughs> เฮ้ยวีล่ามันเก่งเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอถ้าผมออกเซตลด cooldown คือวีล่ามัน combo เดียวผมตายนะตะกี้เด็กสตรามาช่วยเนาะกับคิกซี่ขอบคุณครับ ใจเย็น ถ้าผม cooldown 40ผมฆ่าไอ้ดอชุดเดียวได้นะแต่ตะกี้ cooldown ไม่40ไงมันเบิ้ลไม่ทัน skill มันเหลือนิดนึงกว่าจะเบิ้ลได้
ごとし。
เฮ้ย
己を許せ。
เฮ้ย ตัว วิบวับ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 ไอตัววิบวับน่ะ เล่นอะไรวะทีมกู เออ เฮ้ยเฮ้ยมาโอ้จะไปเฮ้ยฟลอเรนติโนฟลอเรนติโน จะสวยละถ้าฟอร์เรนมึงไม่มานะ <laughs> พลาดขอโทษ
剣のために生き、
ผมต้องเคลียร์ล่างก่อนวะผมต้องเคลียร์ล่างก่อนวะ แวนการ์ดน่าจะช่วยได้อยู่นะแต่ก่อนเดี๋ยวผมจะมาเลสไง แต่กูจะโดนดักไปก่อน <laughs> อุ๊ย เอรันดอร์ฟลอเรนติโนฟลอเรนติโน เออนั่นแหละกูรอเวลานี้เลย <laughs> กูรอมึงกด ulti แค่นั้นแหละเอรันดอร์
Hi.
剣のために生き、是非は問わぬ。
<sighs> ตอนนี้ผมเล่นไม่ค่อยดีเลยว่ะ เล่นดีแค่ไหนก็ stun นะโบ๊ะบะโบ๊ะบะบะบะกูตายไม่ต้องเล่นเกมนี้ ให้เพื่อนเล่น นะฮะ เพื่อนจะตายเอาเฮ้ย double trouble อ้าวแล้ว mage กู ถอยเลยกลางกลางเด็กสตราเพื่อน ชิบหายแล้วไปคุกวงอย่างนั้นก็แตกดิลูก เออมีคนโทรมามีคนโทรมาแต่อย่าเพิ่งได้ไหม
朝露や
อ๋อ แต่กลางกูแตกแล้ว
ゆっくり眠るがいい。
ทีมกูตาย <laughs> ทีมกูก็ตาย <laughs> โอ้ยสองบัฟแรกอะนี่มันคุ้มไหมเนี่ย เละ ตุ่มเป๊ะ เละ ไฮยาเตะสปิดอยู่เดี๋ยวก็ตายหรอกลูก เย็ดเคตึงปุยมุ้ย พยายามระวังวีล่าไว้นะโอ้โหไม่น่ารอดว่ะทรงนี้ มันเดินกันเป็นฝูงนะโอ้โหรวมตัวกันเป็นฝูงอย่างกับลิงชิมแปนซี เพื่อนสองคนไม่ไหวหรอก ไม่เอา
ถอย
เพื่อนมาโซน LL ดีกว่าไหม น่าเดี๋ยวกูก็ตาย เดี๋ยวกูก็ตาย โอ้โหมากับ Double Trouble เออปอกไปก่อนเฮ้ยเพื่อนถอยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Dark Slayer has been summoned.
เรา summon มันมาตรงกลางดีกว่า โอ้โหบับกูไปไวจังวะ เด็กสตราเธอจะทำอย่างนั้นจริงเหรอ เออ ไปลุย เรา sacrifice มาคนหนึ่งละ เออ แค่นั้นแหละวีล่ามึงอยู่ไหนฮะตอนนี้ห้าวมากแต่ยังมีฟลอเรนติโนใจเย็นนะ เออกูอยู่กับไฮยาเตะก็ได้โอ้โห ไม่ชอบ
เขาจ้องจะเล่นคุณ
โอ้โห อะไรวะ ตะกี้ผมแทงมัน damage skill 2ไม่เข้าเลยนะคือเนี่ยแหละถ้าเขาดับลาวิวมาก็อย่าหาเล่นนะฮะเลียวมะกับลาวิวเนี่ย เหลือจะเชื่อ ไม่คิดนี่กิเกชิเย เดี๋ยวลองเบิ้ลหัวขาดก่อนน่าจะมีคนตาย ทีมกูตาย เฮ้ยยังรอดอยู่เฮ้ย ได้อยู่ชิบหายแล้วฟลอเรนติโนฟลอเรนติโนเฮ้ยเฮ้ยทำไมยังไหวอยู่ เออ เอลดอร์เหรอ เอลดอร์เหรอต้อง ambush มันวะ คิดน่าจะตีแตกนะ
Our Slayer Lane tower is under attack.
มันยังไม่กด ulti ไปด้วยเลย กูไปแล้ว <laughs> ต่างคนต่างระแวงนะถ้าผม skill พลาดมันก็สวนผมตายนะแต่ตะกี้มัน skill perfect ผมก็ อย่าพึ่งกัน <laughs> เพราะเรา ถ้ามึงเอามังกรเนาะต่อไปมันจะเอาเลสสถานีต่อไปแต่มันมีแบทแมนว่ะ <laughs> เดี๋ยวผมลากมังกรออกก่อนนะ make sure เนาะ เฮ้ยใจเย็นดิเพื่อนแบทแมนมันก็อยู่อะ มันน่าจะพลาดนะแบทแมนโอ้โห ชิบหายชิบหายเอ้ยฟอเรนวุดแล้วฟอเรนวุดแล้วฆ่ามันเพื่อนแป๊บเดี๋ยวเคลียร์เลนให้ผมใจดี เออแค่นี้ก็น่าจะลงตัว เราวะ วืด <laughs> อุ้ยมีคนตายกูไปแล้วกูไปแล้วไม่เล่นจ้า
รวมตัวเคลียร์คลิปในมังกรที
ไอ้ไป เล่นไรฟลอเรนติโนฟลอเรนติโน มึงดันไปชิบหายมีแบทแมนว่ะ
วีรา
วีล่าตีป้อมแตกด้วยไหมนะเฮ้ยไม่แตก โอ้โห ถ้าวีล่าตายนะผมน่าจะได้บาแลกอยู่เอ้ยแต่วีล่าตายแล้วแต่มันก็แลกด้วยเมดอ่ะ คือ
ระวัง Dark Slayer
มันคุ้มเราก็คุ้มอ่ะผมตีไม่ได้ว่ะผมกลัวแบทแมนนะผมตายคือมันจะส่งผลต่อเกมเนาะ
ระวัง Dark Slayer ให้
มันอาจจะเป็นตัวแปรให้พวกมันได้รับชัยชนะก็ได้ <laughs> ถ้าแบทแมนฆ่าป่าได้นะ นี่ไปกิน เด็กสตรากำลังทะเลาะกับแบทแมนอยู่นะ
Dark Slayer has been defeated.
The fuck ผมคิดอะไรไม่ออกเลยตอนนี้ <laughs> ผมแก้เกมไม่ได้เลยว่ะ ไปถึงเวลาแล้ว ลอยแล้วพักพวกโอ้โห เด็กตานะมึงดูดเลือดเหรอ <laughs> เลือดพุ่งเป็นดักเห็ด ไอ้ตาฟอเรนติโน เออว่ะเราต้อง เวฟยังไม่ได้ทำเลยไอ้เตะใจเย็นก่อนก็ได้นะเพื่อน
ถอย
เพื่อนจะตายเอา นั่นไงเอรันดอร์ไปสปิดนะ
さすらいて
ผมต้องไปดักว่ะ
戻る
แต่เราจะโดนดักก่อนเนี่ยแหละ
人のよう
อันนี้คือปัญหา
เขาจ้องจะเล่นคุณ
โอ้โห double trouble อู้ทั้งเอรันดอร์ เอาตายนะโดนอ่ะเรียบร้อย <laughs> เอาผีเสื้อบินเยื่อ
Prepare for the final battle.
ระวัง Dark Slayer
เอาเป้าเอาเป้าเพื่อนตัวแปลงชัยชนะ เพื่อนตัวแปลงชัยชนะ เพื่อนโอเคกูตีกับซินกัน <laughs> ไปฮะตีโบตีบ้าไป มึงก็ยกกูนานเกิน เออ อุ้ย ไอ้ยะเด็กสตรา เด็กสตราคังแจง โอ้น่าเจ็บนะโอ้โหตาย ตายแล้ว ทำไมมันต้องกด timing ตอนผมกดวะ <laughs> บุญมีแต่กำบังโอ้โห summon ล่างนะ ตะกี้ผมก็ลืม summon
露や濡れる刃
เด็กสตราเราตายนะ เออ ฟลอเรนติโนฟลอเรนติโนสวยครับจบแล้วปะ มีคนตายจำนวนมาก อานาเจ็บนะหนุ่มเอากลับไหมกลับไหม เอาแล้วก็เทอร์โบโดนใครวะ เออฟลอเรนติโนฟลอเรนติโนตาย เกิดกูตีซ้ำอะโบบาไปโบบาไปสวย มึงอะตัวดีเลย เฮ้ย ลาวิวขอร้องอย่านะ ตัวแปลงชัยชนะตัวแปลงชัยชนะเลยเพื่อนกูไม่สนเลยแล้วเพื่อนสตัด เซียววีมันตึงยังวะ โอ้ บวก68แต้มโอเคขอบคุณมากครับทำไมมันบวกน้อยจังวะ <laughs> กูเอ็มด้วยเฮ้ยอย่าเพิ่งโทรมาดิเฮ้ย เพื่อนโทรมานะฮะขออภัยด้วย โอเคสร้าง damage ไป 28.6% โอ้โหทำไมกูรับ damage เยอะจังวะ สวยครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่แบกครับช่วยแบกลุยลุยโอ้โห แบทแมน48ฟ้าแต่เล่นพลาดเยอะนะแบทแมน <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละถือว่าเป็นเกมที่ตึงสมน้ำสมเนื้อต้นเกมทำผมขนหัวลุกเลย <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย